ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ สาม กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด สอง กับ สาม เจาะ สองสาม สามแปด สามศูนย์ สองแปด สองศูนย์ และ สองเจ็ด ชุด สาม ตัว สี่สามเจ็ด แนวทางหุ้นจีนรอบบ่าย วิ่งรูด สาม กับ หก เจาะ หกศูนย์ หกเก้า หกสี่ สามสี่ สามสาม และ สามเจ็ด ชุด สาม ตัว ห้าหกสาม แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูด เจ็ด กับ แปด เจาะ แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสาม และ เจ็ดศูนย์ ชุด สาม ตัว หกเจ็ดหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ